ศรีอยุธยา lion park สวนสัตว์ศรีอยุธยา lion park นะ นี่เป็นด้านหน้านะ ตรงที่เก็บเงิน 100 บาทนะครับ สถานที่กว้างขวางครับที่จอดรถเยอะแยะมากมาย สวัสดีครับ วันนี้ก็มากันที่อยุธยานะครับผมมาเที่ยวสวนสัตว์ศรีอยุธยา lion park นะครับ เปิดอยู่ใกล้ๆกับวัดหลวงพ่อรวยนะครับผม ก็เป็นสวนสัตว์ที่เปิดได้มาพักหนึ่งครับหลายเดือนแล้ว วันนี้ก็มีโอกาสก็ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม สวนสัตว์ศรีอยุธยา lion park นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงน้ำตกนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายรูปกันนะครับ เดินมาทางด้านขวาก็จะเจอกับแผนที่ครับ เป็นจุดบอกสถานที่ต่างๆ ที่เราจะต้องไปเที่ยวชมนะครับผม แล้วเราก็เดินเข้าไปด้านในกันนะครับ ไปดูสัตว์กันนะครับผมสำหรับค่าเข้าชมก็ผู้ใหญ่ท่านละ100 บาทนะครับผม เด็กก็ถ้าส่วนสูงไม่เกินที่เขากำหนดไว้ก็ไม่เสียตังค์นะครับ แต่จำไม่ได้ว่าสูงเท่าไหร่นะครับ ม้าแคะด้านนี้เป็นอาคารด้านหน้าที่เราเดินเข้ามานะครับผมจอดรถด้านหน้าก็เดินเข้ามาในอาคารเสียค่าบัตรผ่านประตู100 บาทนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ น้องๆหนูๆนักเรียนทัศนศึกษาเต็มเลย สวนสัตว์เขาก็กว้างขวางดีนะ ตรงหน้านี่เป็นที่ชมสิงโตนะครับ ตรงนี้เป็นแพะแคะ ตัวเล็กๆ นี่แพะแคะ ตัวหนึ่ง
นี่มีลูกหมูอ่ะมีลูกหมู
ดาวไม่ใช่แพ้
แพะไม่ใช่แพะแล้วคืออะไร
นี่ไงดูอ่านป้าย
เต่า อูกา นก นกอะไรอะ นกอะไรเอ่ย นกทูแคน หน้าตาเป็นแบบนี้ครับนะครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ เอากล้องหน่อย ตรงนี้เป็นปลาช่อนอเมซอน ที่สวนสัตว์ lion park ศรีอยุธยา lion park นะครับ สัตว์เยอะแยะมากมายเลย นี่ก็คือปลาช่อนอเมซอนมองไม่เห็นหรอก ตัวใหญ่งั้นเลย โอ้โห ตัวใหญ่งั้นเลยครับ ปลาช่อนอเมซอนนะ ตัวบอกเอฟ ด้านนี้จิงโจ้แคระ นี่จิงโจ้แคระหน้าตาแบบนี้ อันนี้แรคคูนนะครับผม
เธอ และคุณ
ข้างในโน่นเห็นไหม
เธอจะนอนท่านี้ไม่ได้นะ หนูนอนแผ่สังฆราชเลย พี่เอ ถ่ายรูปแล้วคุณไม่ได้เลยอ่ะ
นี่นะครับแรคคูน แอบอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นป้ายบอกที่จะไป ที่ต่างๆนะ
เจอยัง
สัตว์กีบจระเข้ช้างฮิปโป แล้วก็ทางไปห้องน้ำ ตรงนี้ม้า นะครับ มันไม่มีอะไรให้กินแล้ว อันนี้โอ้ เสียงอะไรดังแท้ โอ้ร้องดังมาก ตัวนี้ครับร้องดังมากเลย โอ้ ม้าลาย ตัวนอนอยู่นี่สองตัว อยู่นี่หนึ่งตัว ด้านนี้เป็นจิงโจ้แคระนะครับผม หน้าตาเป็นไง มาดูสิ หน้าตามันเป็นจังได อ๋อนี่ครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับจิงโจ้ นี่ครับ นอนกัน แมบเลยนะ ด้านโน้นจะเป็นช้าง น่าจะมีบริการขี่หลังด้วย ไปสอบถามมาว่าเท่าไหร่ อันนี้แพะ แพะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม มันกินฟาง เขามีบริการอาหารนะแต่ต้องเสียเงินต่างหากครับผม ใครจะเลี้ยงก็ได้นะครับ เลี้ยงอาหารแพะ คาบิบาร่า จระเข้น้ำจืด ต่อไปเลย นอนกัน เป็นนู่นเลย จระเข้นะครับ นอนกัน เต็มไปเลย นอนหลับหรือเปล่าดูดิ โอ้ตัวเบลอเลย ตัวนี้นอนอย่างตัวไปใหญ่ ตอนนี้เป็นจระเข้น้ำเค็ม จระเข้น้ำเค็มนะครับ ตรงนี้นะครับ นอนกัน แต่ตัวมันไม่ใหญ่เหมือนจระเข้น้ำจืด อันโอ้นะ จระเข้น้ำเค็มนะครับเต็มเลย ด้านนี้นกยูงอินเดีย คน อยู่ด้านบนโน้น
เป็นสีฟ้าเนี่ย ไปไหนอะไปไหนกันหมดแล้วอะ
ด้านนี้เป็นบ่อจระเข้นะ เยอะแยะมากมายเลยสองฟากทาง มันเป็นภายในบริเวณ สวนสัตว์นะครับ ทางนี้ก็ยังสร้างอยู่นะ ยังปรับปรุงแล้วก็สร้างเติมอีกเยอะแยะเลย สวนสัตว์เขาก็ใหญ่นะครับสัตว์ก็เยอะ100 บาทนะครับผมเข้าชม สำหรับผู้ใหญ่ เด็กนี่เขาจำกัดความสูงนะ สูงเกินเท่าไหร่ไม่รู้150หรือไงนี่แหละเสีย50 บาท มีรถม้าบริการด้วยนะครับผม นักเรียนมาทัศนศึกษาเต็มไปหมดเลย เยอะแยะกระแปะไก่ มาวันจันทร์นะครับผม เราไปดูยีราฟด้านบนนู้นยังไม่ได้ดู ด้านนี้เป็น สิงโต
มากันแล้วค่ะ อู้มันมากันแล้ว
สัตว์ก็เยอะแยะเลย ศรีอยุธยา lion park จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ใกล้วัด หลวงพ่อรวยนะ ไปมานิดเดียว เดี๋ยวเราไปดูยีราฟด้านบนกันนะครับ ด้านนี้เป็นยีราฟนะครับผม คอยาวมากเลย ตอนนี้ก็สามารถให้อาหารได้นะ ให้อาหารบริการเลยครับ นี่นะครับ น้องๆหนูๆนักศึกษานักเรียน มาหลากหลายสีมากนะครับ ที่สวนสัตว์แห่งนี้วันพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นะ เยอะเป็นพิเศษนะครับวันนี้ เต็มไปหมดเลย ด้านหน้านี้รถทัวร์จอดกัน หลายสิบคันอยู่นะครับ ภายในบริเวณสวนสัตว์เขาก็จัดทำมาสวยงามนะครับผม มีปรับสนามหญ้าครับข้างหลังก็มีหลายจุดนะเท่าที่เดินดู วันนี้น้องๆหนูๆเยอะเป็นพิเศษนะครับผม เราก็มาวันจันทร์ซะด้วย คิดว่าวันอาทิตย์คนจะเยอะ มาวันจันทร์คนกลับเยอะกับวันอาทิตย์อีก มีแต่นักเรียนนะครับ มีรถม้าบริการด้วยแต่ไม่รู้เท่าไหร่ ช่วงที่ดูนี้ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับ เดินเข้าไปด้านในนู้นจะมีสัตว์เยอะแยะมากมายเลย ที่เขากำลังเดินไปนะครับ สัตว์เยอะมาก ข้างใน แต่ข้างในสุดก็จะมีการแสดงช้างนะเราไม่ได้อยู่ดูไม่ตรงรอบ ตรงนี้เป็นบริเวณรอบๆ ของ สวนนะครับผมสวนสัตว์ อันนี้เป็นป้ายบอกสถานที่ต่างๆ ที่เราจะไปชมนะครับผม
ตัดเครื่องประดับแนะนำให้เก็บก่อนเข้าหากเกิดทรัพย์สินเสียหายทางเราไม่รับผิดชอบทุกกรณีระวังนกจิกห้ามทุบตีทำร้ายนกห้ามกระโดดข้ามคูน้ำขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกรงนกยินดีต้อนรับโปรดระวังนกจิกตัดเครื่องประดับแนะนำให้เก็บก่อนเข้าหากเกิดทรัพย์สินเสียหายทางเราไม่รับผิดชอบทุกกรณีระวังนกจิกห้ามทุบตีทำร้ายนกห้ามกระโดดข้ามคูน้ำขอบคุณค่ะ กรงนกยินดีต้อนรับโปรดระวังนกจิกตัดเครื่องประดับแนะนำให้เก็บก่อนเข้าหากเกิดทรัพย์สินเสียหายทางเราไม่รับผิดชอบทุกกรณีระวังนกจิกห้ามทุบตีทำร้ายนกห้ามกระโดดข้าม แนะนำให้เก็บก่อนเข้าหากเกิดทรัพย์สินเสียหายทางเราไม่รับโปรดระวังนกจิกตัดเครื่องประดับแนะนำให้เก็บก่อนต้อนรับโปรดระวังนกจิกตัดเครื่องประดับแนะนำให้เก็บก่อนเข้าหากเกิดทรัพย์สินเสียหายโปรดระวังนกจิกตัดเครื่องประดับแนะนำให้เก็บก่อนเข้าหากเกิดทรัพย์
สำหรับตรงทางออกก็มีซูเปอร์มาร์เก็ต อยู่ด้านนี้ด้วยนะครับผม ใครออกมาเหนื่อยๆร้อนๆหิวๆก็มีของให้รับประทานนะครับ เป็นด้านประตูทางออกนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปพามาเที่ยวชมสวนสัตว์ที่ ศรีอยุธยา lion park จังหวัดอยุธยานะครับผม ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Mongkol on tour ด้วยนะครับขอบคุณครับ